สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเรากำลังจะไปขึ้นภูกันนะคะ คุณเมืองสมาชิกดูเป็นจะได้แบกลงภูปะค่ะ สมาชิกตอนนี้เราอยู่ที่อันภูผาพนอนจิมว่า
จ้า
ภูผาพนอนค่ะทุกคนค่ะกำลังจะไป ขึ้นภูค่ะไปหาน้องใหม่นะคะ เราจะไปภูลูกนี้กันค่ะ
โอ้ยเห็นปกติอยากหอยนางรมเนี่ยกูเอ้ยว่ะ
ภูลูกนี้นะคะ
ต้องมีคนเลี้ยงแพะติดกัน ยังอ่อน
แล้วค่ะทุกคนค่ะหมองจอดรถนะคะ
เออจ้าโอ้ยหลวงพ่อ เออ
เป็นจะได้น้ำใหม่เป็นตะมาน้ำใหม่ปะเนาะ เบิ้งผู้อยู่ข้างหลังค่ะทุกคนค่ะเบิ้ง ย่อหามหามออกภูเด้อ
ปูน้ำปู
อู้เสียงน้ำตกน้ำตกค่ะทุกคนค่ะ น้องใหม่ไปเนี่ยเขาพอน้องใหม่ไป
เดี๋ยวปลาหน่อไม้เนี่ย
แก
ปูแต่น้ำตกไม่หน่อย
อู้น้ำตกค่ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
มีฝนตกหนักนะคะทุกคนค่ะตกแห้งเติบอยู่
กูไปได้ยุติ
มาให้มันได้จะเป็นยัง
กูไปได้ยุติสุด
ขนาด
เอาแยกกูได้เอากูก็เอาเข้าแล้วเนี่ย
โอ้ยสิมาคุมออกกันนี่สิได้ยุติน้องไม่ขนาด เล่นมันอย่างน้ำมู เงืดไหลแท้
บอกแล้ว
โอ้ยลืมลืมคอแล้วตลอดเนาะ
บอกแล้วลูกหลานมาท่านก็
ท่านได้พ่อน้องใหม่พ่อนอนอยู่เนี่ย
ยังมาใหม่ไว้ยังมา
โอ้หนูคือได้นอนหน่อยแท้
นะ กู กูจะอาได้นอนต้องดีเลยกู
เฮ็ดจังไหนเอา
นาทีเดียว
เอาคือมือให้แท้ ยายแต้ว <laughs> ย่านหลง ย่านเจ้าหลงมูนะ มีน้ำตกด้วยค่ะทุกคนค่ะ หูน้ำมันยังงาม คุณน่ะ ฮึบ ว้าว น้ำตกน้ำตก น้ำตกค่ะ บ่ได้ดอกน้ำใหม่เมื่อนี้ จะได้ตั้งแต่วิดีโอนี่แหละค่ะ อ่านนี่ตัวเนี่ย นี่ นอนนี่คือสูงแท้ ปึ๊บหัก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  เหมือนกับบ้านนอนหน่อยได้หลายนอเลยนี่ ไม่รู้ว่ามันแก่ไปนะ เรามากับเซียนนะคะ อาจะได้หลายป่ะอา ฮะ พูดจะจอบหากันจะจอบรักเสีย ฮะยายแจ๋ว
เอานอนยาวมันกูจะนอนกันกันเด้
ว้าย บ่เหลือ เขาก็บ่พอเห็ดเนี่ยวะ เสียงน้ำตกค่ะทุกคนค่ะนี่ เราก็จะเลาะและไปตามสายน้ำและลำธาร จบว้าวนกนี้ค่ะทุกคนค่ะจ้า ซีนอ ซีนอนะคะ เห็นน้องไม้หนูบอกว่า ใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าแกหรือบ่แกนะคะ เอาไปก่อนค่ะ หน่อไม้จ๋าอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ โอ้ยพายจนคอจ้องแล้วนี่ ได้หลายปะยาย
มันหนีได้หักอยู่เด้อล่ะ
หน่อไม้จ๋า <laughs> หุ้ย มาหาจ้องเสียคนไว้ หนักอยู่ค่ะพุ่นเนาะ ได้หลายเติบอยู่เยอะกว่า
แม่นเยอะขั้นหลอนตาก็ได้เยอะยาย
ลงมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ